คำนี้เพลงอะไร
มาครับพี่
สบาย
สบายดีหรือเปล่า
ข่าวไม่เคยรู้
สืบดูเธอไม่อยู่ แต่ดูแม่มองหา
เพลงอะไรครับ
เอาแล้ว
ไม่ตอบก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า
ไม่ถูก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่พูดคำตอบไปมาถูกต้องสบายดี
สบายดีไหมเหรอ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
เอาแล้วพี่อ่านมาได้
ใครมากับใครหรือเปล่า อยากจะเป็นคุยกับเธอให้นานที่สุด
ชื่อเพลงครับ
เพียงแค่คำถามโง่ๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ
ของลิปตาครับผม
ลิปตาคำถามโง่ดู
ออดิชั่นครับผม 66 เมตรทำเร็วแค่นี้เลย นี่
นี่แล้ว8ทิศด้วย8ทิศ
บอกแล้วเขาติดเกม
ใครคิดถึงเพลงนี้บ้างครับช่วยบอกหน่อย